นี่นะคะมันญี่ปุ่นเซเว่นนะคะ มีมันหวานญี่ปุ่นเผา แล้วก็นะคะมันม่วงญี่ปุ่น เดี๋ยวเรามารีวิวกันนะคะว่าอร่อยหรือเปล่านะจ๊ะใยอาหารสูงนะนางบอกอย่างนี้นะคะ ตาเคซี่มาลองดิ เป็นไง เหมือนมันเผาปกติปะ
เหมือนปกติ
หรอ ไม่มีความแบบเหม็นเหมือนอะไรคือเหมือนปกติเลย
ก็ปกติ
อร่อยหวาน
หวาน
หวานอยู่ใช่ไหม ไหนดูเนื้อใกล้ๆหน่อยค่ะ อ๋อเนื้อฉ่ำนะคะ อันนี้คือเวฟให้ร้อนๆ กินให้หมดเลยลุงหม่ำเดี๋ยวเรามากิน มันม่วงกัน มันม่วง เสียบยากใช่ปะมันเละไปหน่อยเหรอ มันเละไปหน่อย มันเละกับมันหวานเนาะ ใช้ช้อนนะคะ ใช้ส้อมใช้ส้อม มันม่วงนี่จะเละไปหน่อยลุงหม่ำบอกโอ้แต่ก็แบบ ควันขโมงชงเชงเลยเนาะ เพราะว่าเขาไอ้นี่ เป็นไงคะ ดีงามปะ พอได้ปะ มันญี่ปุ่น จะเละ จะแห้ง มานะคะ เดี๋ยวตอกจะลองทำไม ลองบ้างนะคะ มันหวานเด้อ เป็นชิ้นต่อจากลุงหม่ำ หวาน มันหวานญี่ปุ่นเผา อร่อย อร่อยนะคะ ถือว่าโอเคเลย พลังงาน 230 นะ แต่ว่าเขาบอกว่ามันเป็นคาร์บดีนะคะ ก็เป็นอาหารเพื่อสุขภาพที่กินง่ายๆเนาะ หากินง่ายๆนะคะสำหรับมันหวานญี่ปุ่นเผา เดี๋ยวตอกจะมาลองมันม่วงกัน อันนี้มันม่วงนะคะ ลุงหม่ำบอกว่าแห้งแล้วก็เละไปเนาะ เดี๋ยวตอกมาลองกันจ้า นี่นะคะ ตอกต้องใช้ส้อมเนาะ เพราะมันเละนะคะ ใช้ไม้จิ้มไม่ได้ มันหวานมันก็หวานกว่าจริงๆ <laughs> มันม่วงมันก็คือมันม่วงแห้งๆนะคะ ถ้า เป็นความคิดเห็นของสองตัวเราสองคนนะคะ มันหวานอร่อยกว่านะคะ ก็ลองไปหากินกันนะคะ อยู่ในเซเว่นง่ายๆนะคะ คาร์บง่ายๆเลยนะจ๊ะ โอเค บ๊ายบายค่ะ เจอกันรีวิวเซเว่นครั้งหน้าค่ะ บ๊ายบาย เงาวับ